ขอเปิดเวทีโชว์แชร์เชื่อม ช่วงนี้นะแล้วก็พบคนในพื้นที่ต่อเลยเชิญ
ชาวประมงของเราเป็นชาวประมงพื้นบ้าน ซึ่งไม่มีเรือที่ผิดกฎหมายเลยแม้แต่ลำเดียวนะคะ อันนี้ก็คือจุดเด่นของชุมชนบ้านยายม่อมนะคะ
ตัวของเขาเองแล้วกลับมาเนี่ยเป็นสินค้าปลอดภัยอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วพอได้ยินถึงการรวมตัวของเขาแล้วน้องใช่ไหมคะตอแฮใช่ไหมคะตอฮาเขาก็จะอธิบายเล่าเรื่องแล้วก็บอกว่าก็ทำคลิปสั้นๆมันก็จะทำให้ไปกระจายไปได้ทั่วๆมากกว่านี้ไปอีกเยอะๆใช่ไหมคะหมู่บ้านนี้ก็จะอยู่ได้แล้วก็จะดีขึ้นด้วยค่ะเพราะว่าข้าวปลาเป็นของจริงเรารู้ใช่ไหมคะและเป็นข้าวปลามีวิธีการนำเสนอที่สอดคล้องมีการขายที่ผ่านกับใช่ไหมคะออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะคลิปเดียวไม่พอเสิร์ฟคนทั้งประเทศหรอกเพราะนั้นเรายังเดินทางไปได้อีกเยอะชื่นชมจริงๆค่ะโดยเฉพาะคนนี้พูดเก่งจริงๆ
สำหรับหมู่บ้านชุมชนบ้านยายม่อมของเรานะคะ ก็จะเป็นในเขตของเทศบาลนะคะ ก็ในของเทศบาลตำบลแหลมงอบนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 5 ชุมชนของเราก็จะ1ใน 5 นะคะ เป็นชุมชนที่นับถือศาสนาอิสลามอะค่ะ ถ้าก่อนที่เราจะมีการทำท่องเที่ยวเนี่ยก็โดยททท.ก่อนนะคะททท.ได้ลงมาวิเคราะห์อะค่ะ วิเคราะห์ชุมชนของเราว่าชุมชนยายม่อมมันมีอะไรดีที่มีอะไรเด่นนะคะ เราก็แนะนำก็เลยว่าของเราที่เด่นก็คือมีหาดทรายดำแล้วก็มีอาการเล่าขานตำนานของหินยายม่อมนะคะ แล้วก็ ส่วน หลักการในการทำงานแกนนำของเราก็จะเป็นอสม.ค่ะก็เราทำงานเพื่อชุมชนอยู่แล้วค่ะอสม.มารวมกลุ่มกับผู้สูงอายุนะคะที่ซึ่งผู้สูงอายุเนี่ยเขาก็จะมีแบบเป็นป่าชาวบ้านกับมีในเรื่องของภูมิปัญญาที่จะถ่ายทอดให้กับเราอะค่ะก็ซึ่งเราก็ถ่ายทอดต่อให้เยาวชนรุ่นหลังของเราได้ต่อไปนะคะที่ชุมชนได้มีส่วนร่วมกับในเรื่องของการท่องเที่ยวอะค่ะก็จะมีความสูงอายุนะคะที่เขาได้มีภูมิปัญญาคือถ่ายทอดความรู้ให้กับคนรุ่นหลังนะคะส่วนกิจกรรมของในชุมชนนะคะก็ก่อนอื่นที่นักท่องเที่ยวจะมาเนี่ยเราก็จะพาไปเล่าขานตำนานหินยายม่อมก่อนซึ่งความเป็นมาของบ้านยายม่อมทำไมถึงชื่อบ้านยายม่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคนสงสัยเยอะนะคะก็เราก็ได้พาไปริมทะเลที่มีหินอยู่นะคะที่เล่าของตำนานหินยายม่อมแล้วก็กิจกรรมที่สองก็คือไปหมกสปาทรายดำค่ะ หมกสปาทรายดำแล้วก็พาไปหออาซานหอสูงที่มัสยิดนะคะขึ้นไปได้ค่ะคือท่านอิหมัมเนี่ยก็รับในมีส่วนร่วมกับเราด้วยนะเรื่องของท่านเป็นผู้นำอะค่ะสำหรับอิสลามนะคะก็ท่านโตอิหมัมเป็นผู้นำก็ให้นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นหออาซานได้โดยให้แต่งกายสุภาพนะคะแล้วก็ส่วนกิจกรรมที่เป็นภูมิปัญญาจริงๆนะคะก็จะเป็นถ่านกะลาค่ะเพราะตอนนั้นนะคะอย่างที่บอกนะคะทีมงานเราเนี่ยจะเป็นอสม.ซะเยอะนะคะก็ดูแลสุขภาพในชุมชนก็ช่วงนั้นวิกฤตไข้เลือดออกนะคะเราก็เลยเอากะลามาทำถ่านนะคะก็หุงเป็นถ่านหุงต้มที่ทำรายได้ให้กับในชุมชนด้วยอะค่ะก็กะลาที่เขาโยนทิ้งโยนทิ้งนะคะแล้วตอนนี้ เราก็ได้นวัตกรรมใหม่คือเมื่อก่อนเขาโยนจริงแต่เวลากลุ่มเรารับเนี่ยรับกะลามาทำถ่านเขาจะไม่โยนแล้วอะค่ะเขาจะใส่กระสอบคือมัดถ้าเขาโยนไปโยนไปลูกน้ำขังอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เป็นความคือว่ามันเป็นแบบใหม่อะค่ะคือนวัตกรรมของชุมชนใหม่คือให้ปลอดภัยจากไข้เลือดออกด้วยค่ะผงถ่านกะลาหน้าเด้งที่เราเอามาต่อยอดในการท่องเที่ยวนะคะที่เอาผงถ่านมาบดนะคะเหมือนที่ในกลุ่มมีนะคะค่ะแล้วก็ส่วนร่วมของประมงเล็กนะคะก็ ที่เราเอาเข้ามาร่วมกับทำงานในการท่องเที่ยวของเราเนี่ยประมงเขามีเรือใช่ไหมคะคือรายได้อาจจะเป็นรายได้เสริมของเขาว่าพานักท่องเที่ยวลงไปดู เขตป่าชายเลนไปดูชายฝั่งไปดูว่าการทำอวนปลาอวนปูปล่อยยังไงเบ็ดเราทำแบบไหนบางคณะต้องการลงเรือเราก็ได้ทีมงานจากชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วมด้วยค่ะ นะคะตอนเราไปทำทรายดำเนี่ย ที่เราทำไม่ได้สำเร็จก็คือเรื่องของขยะ ค่ะเวลาเราได้ประมงมาเป็นส่วนร่วมแล้วเนี่ยเหมือนว่าเขาเอาของไปกินในเรือใช่ไหมคะเขาก็จะโยนลงทะเลแต่เวลาเราได้เขามาร่วมกับเราเนี่ยเราก็จะมีการจัดการเรื่องขยะเราจัดการขยะในชุมชนแล้วเช่นเอากะลามาทำถ่านอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็จะมีการแยกขยะเป็นขวดพลาสติกขวดแก้วนะคะแล้วตอนนี้นะคะประมงเขาก็ให้ความร่วมมือกับเราคือจะมีถุงดำลงไปเลยค่ะอย่างถ้าเอาข้าวไปกินเอาอะไรไปกินในทะเลเงี้ยเขาก็จะใส่ถุงดำกลับขึ้นมา ทิ้งข้างบนนะคะมันก็จะเป็นรถขยะที่จะมาติดชายฝั่งอะไรครั้งค่ะ อสมจะมีเขตรับผิดชอบอยู่ว่าอาหารปลอดภัยต้องทำแบบไหนยังไงอะค่ะก็ ส่วนใหญ่แล้วที่เรารับผิดชอบซึ่งเป็น CG ดูแลผู้ป่วยระยะยาวด้วยคือเปรี้ยวหวานหวานมันเค็มสำหรับผู้ป่วยความดันเบาหวานอะไรเงี้ยค่ะแล้วที่กลุ่มของเราทำปลาโคกแดดเดียวก็เป็นการเขาเรียกปลาลดเสี่ยงลดโรคเหมือนกันเพราะเราจะไม่ทำหวานเกินเค็มเกินเพราะเรารู้ว่าอาหารแบบไหนที่ทำให้คนเป็นความดันเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะซึ่งส่วนใหญ่แล้วได้รับ การตอบรับที่ดีอะค่ะคือนี่ลดหวานเลยนะอสมบอกอย่ากินนี่นะต้องกินผักเยอะอะไรอย่ากินของมันของทอดเยอะอะไรค่ะอสมก็จะมีเรื่องต้องรับผิดชอบคนละ20ครัวเรือนค่ะ
นะครับแล้วก็คุยบางครั้งการได้เล่า ผ่านเรื่องเล่าเนี่ยส่วนหนึ่งแต่การได้ไปเห็นของจริงในพื้นที่นะครับ ผมคิดว่ามันได้มากกว่าสิ่งที่เราเล่ากันนะครับแล้วก็บรรยากาศที่ได้สัมผัสได้คุยนะฮะ
ถ้าเกิดว่าคนในตราดเนี่ยรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับเขาหรือว่าคนในประเทศไทยเนี่ยรู้ว่าอะไรมีประโยชน์สำหรับเขาเนี่ยเขาจะไม่ทำลายสิ่งนั้น
ตัวเองทำเนี่ยคืองานพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยเขาจะมีคลินิก HR สำหรับปรึกษาปัญหาด้านพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ต่างๆเนี่ยแต่ตอนนี้เราอยากทำคลินิกเกษตรกรอะเกษตรอินทรีย์อะค่ะโดยถ้าเกิดอยากรู้ดีท็อกดินต้องทำยังไงให้พี่หนุ่ยมาตอบ
ก็บอกว่า SDG เนี่ยเป้าหมายคือ การพัฒนาอย่างยั่งยืนใช่ไหมคะเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน SDG ก็คือต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
พ่อผู้ใหญ่วิบูลย์เนี่ยสร้างไว้ให้ลูกเนี่ยมันเห็นโมเดลนี้นะคะพ่อสร้างไว้ให้ลูกเนี่ยลูกไม่ต้องทำอะไรต่อแค่แบบ นั่งกินนอนกินรักษาและต่อยอดแค่นั้นพอ